ครับท่านประธานครับผมขออนุญาตจุลพงษ์อยู่เกษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับ ผมขอใช้สิทธิสมาชิกเนื่องจากมีการแก้ไขนะครับ ผมมีแนวโน้มจะเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงส่วนน้อยสองชุดนะครับคือท่านธนชัยกับท่านอาดิสัน กับของท่านคุณธีรชัยแต่ของท่านธนชัยเนี่ยผมขออนุญาตถามความชัดเจนท่านหน่อยครับในอนุสองเนี่ย พนักพนักงานอัยการมีคำสั่งยุติการดำเนินคดี เมื่อคณะกรรมการพิจารณานี่อ่านเป็นพืชไปหรือเปล่าครับหรืออย่างใดอย่างหนึ่งครับ ทำไมถ้าเป็นหรืออย่างใดอย่างหนึ่งทำไมท่านไม่ใส่คำว่าหรือไปหน่อยครับ ถ้าอ่านอย่างนี้นะฮะแค่เคาะ แป้นพิมพ์เท่านั้นนะความหมายก็เปลี่ยนไป ท่านกรุณาชี้แจงหน่อยครับว่าอ่านเป็นพืชไปเลยหรือเปล่าครับพนักงานอัยการมีคำสั่งยุติการดำเนินคดีเมื่อคณะกรรมการพิจารณานะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมเห็นด้วยกับท่านธีรชัยนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามท่าน คือพนักงานอัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีเนี่ยยังไม่พอเหรอครับ ยังต้องไปขึ้นกับคณะกรรมการอีกเหรอครับคณะกรรมการพิจารณาเหรอครับ เมื่อสักครู่ผมอภิปรายอภิปรายไปแล้วว่าคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยมีข้าราชการอยู่ครึ่งหนึ่ง นะครับมีคนบอกผมว่าเกรงใจมีข้าราชการอยู่ครึ่งหนึ่งผมก็แปลกใจแต่ต้องการพูดเพราะว่าผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องอะไรเนี่ยถ้าสร้างความลำบากให้ประชาชนเนี่ยมันควรจะลดทอนลง เรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับท่านธีรชัยว่าพนักงานอัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีก็ควรจะพอแล้ว ไม่ต้องให้คณะกรรมการพิจารณาไปพิจารณาอีกนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงผ่านอัยการบอกว่าไม่ผิดแล้วยังต้องไปอยู่ภายใต้การพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาอีกหรือครับ คณาธิการชุดแรกที่บอกว่าผมถามว่าท่านท่าน ท่านธนชัยนะครับตกลงมันหรือหรือเมื่อหรือไงฮะอ่านยังไงฮะ ท่านช่วยชี้แจงด้วยไหมครับขออนุญาตท่านประธานครับขอบคุณนะ
ครับกรรมาธิการชี้แจงครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับผม Thanachai Sawangsiripon นะครับกรรมาธิการนะครับขออนุญาตชี้แจงท่านจุลพงษ์อยู่เกตนะครับ เอ่อประเด็นที่พนักงานอัยการจะมีการสั่งสำนวนคดีเนี่ยครับ มันจะมีอยู่สองลักษณะ คือสั่งแบบยุติการดำเนินคดี กับสั่งแบบ สั่งแบบยุติการดำเนินคดีกับมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีครับ ในกรณีที่มีการสั่งยุติการดำเนินคดีจะเกิดขึ้นในกรณีที่ ผู้ต้องหาเนี่ยครับเสียชีวิต ในระหว่างที่พนักงานอัยการยังไม่ได้มีคำสั่ง หรือกรณีที่มีการถอนฟ้องหรือยอมความเมื่อสักครู่ผมอภิปรายไปแล้วท่านอาจจะฟังไม่ไม่ชัด ประเด็นตรงนี้ ในกรณีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งยุติการดำเนินคดี หากไม่มีการผ่านคณะกรรมการ ในการพิจารณากลั่นกรองก่อนว่า บุคคลนั้นเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ เราจะเอาเงินรัฐที่เป็นภาษีของประชาชน ไปจ่ายให้บุคคลนั้นอย่างสบายใจได้อย่างไร แต่ในกรณีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี ผมเห็นด้วยกับท่านธีรชัยแสนแก้ว และเห็นด้วยกับท่านจุลพงษ์อยู่เกต เพราะผมไม่ต้องการให้มีการใช้อำนาจที่มันซ้ำซ้อนของคณะกรรมการที่มันเกินกว่าสิทธิ์ของประชาชนโดยทั่วไป ขอตอบประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ